มารดาของเราเปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ของลูก ท่านต้องเข้าใจด้วยว่าเปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ของลูก ไม่ใช่เปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ของคนทั่วไปเหมือนกับพระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เรายังไม่เข้าใจคำถามเลยแต่เราตอบว่ามาเปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ไม่ได้เพราะพระอรหันต์เป็นผู้ห่างไกลจากกิเลส ส่วนมารดาของเราเต็มเปี่ยมด้วยกิเลส ท่านยังไม่เข้าใจประโยคคำถามเลย ท่านมาปฏิเสธครูบาอาจารย์ของเราบรรพบุรุษของเราที่เปรียบเทียบมาแล้ว ดังนั้นก็คือพระอรหันต์ของลูก เราต้องเข้าใจอย่างนี้พระอรหันต์ของลูกมันไม่เหมือนพระอรหันต์ของคนทั่วไป มารดาอาจจะยังมีกิเลสท่วม แต่สิ่งที่ท่านอยากได้ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ก็มาเพื่อลูก และสิ่งที่ท่านอยากได้ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ อยากได้จากผู้อื่นแต่ยกเว้นลูกเข้าใจไหม ดังนั้น ครูบาอาจารย์ของเราจะเปรียบเทียบว่ามารดาเปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ของลูก แต่ ปัจจุบันผู้รู้บอกว่ามารดาเปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ของลูกไม่ได้เพราะพระอรหันต์เป็นผู้ห่างไกลจากกิเลส แต่ส่วนมารดาของเราเป็นผู้เต็มเปี่ยมด้วยกิเลส ท่านต้องเข้าใจว่า มารดาของเราเปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ของลูกเท่านั้นไม่ได้เปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ทั่วไป เหมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราดังนั้นคือทุกท่านจะต้องไปเข้าใจประโยคคำถามนี้ก่อน ประโยคคำเทียบนี้ก่อนว่า มารดาของเราเปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ หรือเปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ของลูก ถ้าเปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ ก็แสดงว่าไม่ถูก เพราะพระอรหันต์เป็นผู้ห่างไกลจากกิเลส แต่ถ้าเปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ของลูกก็แสดงว่าถูกต้องเพราะ มารดาไม่เคยอยากได้อะไรจากลูกๆเลย ถึงแม้ว่าท่านมี ตัณหามีกิเลสความทะยานยาก เต็มตัวเต็มใจของท่านก็จริงแต่ท่านอยากได้จากผู้อื่น มาเพื่อลูกของท่านเท่านั้น ดังนั้นถึงแม้ว่าท่านจะอยากได้ขนาดไหนก็ตามท่านไม่อยากได้จากลูกหรอกแต่อยากได้จากคนอื่นมาให้ลูก ดังนั้นจึงให้ชื่อว่ามารดาเปรียบเสมือนกับพระอรหันต์ของลูกนั่นเอง ไม่ได้เปรียบเสมือนพระอรหันต์ของคนทั่วโลกนะคุณโยมนะต้องเข้าใจอย่างนี้ด้วยถ้าโยมไม่เข้าใจอย่างนี้ก็แสดงว่า โยมกำลังตำหนิติเตียนไปยังครูบาอาจารย์ของเราที่เปรียบเทียบมาแล้ว กำลังดูถูกแล้วว่าปัญญาของบุคคลเหล่านั้นไม่เท่ากับปัญญาของคนเลย เนี่ยมันจะอันตรายอย่างเงี้ย การพูด คนดังมักจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคุณโยม แต่ไอ้คนถูกๆเนี่ยมักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> มักจะไม่ดังนั่นเองนั่นแหละ คนดังมักจะพูดไม่ถูกนะโยมก็เลยเอาคำผิดมาพูดมันก็เลยดังไปเลย แต่คนที่ถูกนะมักจะไม่ดังโยมเพราะมันถูกไงเบื่อกับคำถูกนี่มานานแล้ว ก็เลยคำถูกกลายเป็นคำที่ไม่ดังแต่คำผิดเป็นคำที่ทำให้บุคคลที่พูดนั้นดังเห็นไหม <laughs> กลับตลปัดกัน ดังนั้นนี่เป็น ข้อคิดเล็กๆน้อยๆจากพระแดนไกลดังนั้นในคลิปนี้ต้องขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมผู้สดับรับฟังจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร